โอ้ เอาไปไปไปโอ้เดี๋ยวครับพี่น้องครับแพะแพะแพะไปแล้ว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  พ่อพันธุ์บ่ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับวันนี้นะครับพาทุกคนนะครับมา อยู่ที่ฟาร์มแพะบ้านโนนชาตินะครับ ไอแพะเขาเป็นพันธุ์อย่างครับเนี่ย พันธุ์บอบ่
จะดูน้อง
<laughs> นี่น้องป้อนนมพร้อมอันนี้มันกินนมมาทันหมูบ่เออตัวนี้ขึ้นหน่อยนี่มันกินนมอยู่บ่เนี่ย
กินแม่มันอยู่นี่ครับ
นี่นะครับไอ้ นี่ก็เป็นเจ้าของฟาร์มนะครับพี่ครับ แนะนำตัวนะครับ
ชื่อพี่ลาจ้า
พี่ลา
จ้า
ครับ
ประภาพรชัยฤทธิ์
ก็คือจังใดคือได้มาเลี้ยงแพะอยู่บ้านเฮาครับพี่
กะ ย้อนโควิดแหละ
ย้อนโควิด
จ้า
ตะกี้พี่เฮ็ดงานอยู่แถวหรือ
กะเฮ็ดงานอยู่นนทบุรีจ้ะ
นนทบุรี
เป็นบริษัท
เป็นบริษัทเขา
จัดส่งออก
อ๋อพอเจอวิกฤตโควิดก็เลยแบบ
แม่นกะเลยหันทางมา
มาอยู่
สู่บ้านเกิด
กลับมาอยู่บ้านเกิดนะครับเนาะ
จ้า
ก็ได้ นำทุนที่มีอยู่มาลง
จ้า
ก็คือบ่เคยเลี้ยงมาก่อนมาครับ
ยังค่ะยัง
ก็คือเพิ่งเลี้ยงกันมาครับนี่
เพิ่งเลี้ยง
เป็นมือใหม่เลยเนาะ
มือใหม่เลยได้เดือนกว่า
ครับเพิ่งเลี้ยงได้เดือนกว่าเอง
จ้า
พอดีนะครับผมก็จะได้มาให้พี่นะครับถ่ายทอดความรู้เนาะเขาลงทุนเนี่ยซื้อแม่พันธุ์บ่ครับเรื่องอะไร
ซื้อแม่พันธุ์จ้ะ
เอา
ถ้าเราต้องการเห็นผลไวเราก็คือเอาที่ทับมาแล้ว จ้ะ
ในฟาร์มของพี่นี่คือเอาแม่พันธุ์ที่มีทับมาแล้ว
ทับมาแล้ว จ้ะ
ก็คือ
12 ตัวทับมาแล้ว
12 ตัว
จ้ะ
อ๋อต้นทุนนี่แพงไหมครับ แม่พันธุ์นี่
ก็ตกเฉลี่ยกับหมื่นต้นๆค่ะ
ต่อตัว
ต่อตัว
แสดงว่าก็เป็นหลักแสนนะครับนี่ลงทุน
ค่ะ พ่อพันธุ์ก็อาจจะสูงแน่
<laughs> ลงทุนครั้งแรกเนี่ยพี่ลงทุนไป ทั้งหมดเท่าไหร่ครับได้จดไปบ่คร่าวๆไว้บ่
ก็จดไว้รายละเอียดประมาณเกือบ130,000จ้ะ
130,000บ่รวมโรงเรือนเนาะ
บ่รวมค่ะ
เฉพาะแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์
แม่นค่ะ
แม่พันธุ์12ตัวกับพ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง
จ้ะ
ก็ประมาณ130,000เนาะเลี้ยงมาประมาณเดือนกว่าได้ลูกแล้ว
ได้ลูกแล้ว
ได้ลูกแล้ว
14 โตจ้ะ
14ตัวโอ้โหก็เป็น
คลอดไปแล้ว7แม่
ก็คือเพราะว่าเขาเอาแม่พันธุ์ที่พร้อมคลอดนะครับเนาะ
ค่ะ
ก็คือตอนเอามา12ตัวแม่พันธุ์ตอนนี้ออกมาอีก14
จ้าเป็น14แล้วลูก
ลูกเฉพาะลูก14นะครับเนาะกับตอนนี้ก็รวมประมาณ20
จ้ะ
26ตัว
27
27ตัวพ่อพันธุ์
จ้ะ
ก็คือแพะที่เขาเลี้ยงเนี่ยจะเป็นแพะเนื้อนะครับพันธุ์บอ
จ้ะ
คือตัวผู้เขาจะขายเป็นเนื้อออกไปแล้วก็
แม่นๆจ้ะ
ตัวแม่เขาอาจจะไปเป็นแม่พันธุ์อนาคต
ค่ะ
นี่ครับลักษณะโรงเรือนเขาก็ใส่ยกสูงนะครับเนาะ
ไม้ที่เขามีอยู่
อ๋ออุปกรณ์คือเป็นของเขาอันนี้สั่งเองได้ป่ะครับนี่
สร้างเอง องค่ะยกเว้นที่ซื้อก็สิมีโครงเหล็กแน่สังกะสีค่ะ
ครับ การประหยัดต้นทุนก็คือเป็นไม้เก่าของเฮาแล้วก็มาปรับเป็นโรงเรือนของแพะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอขึ้นไปเบิ่งโรงเรือนได้บ่ครับ
ค่ะค่ะ
ขึ้นไปเบิ่งอันนี้ในโรงเรือนเฮาจะเฮ็ดเป็นคอกไว้บ่ครับหรือว่าไง
เป็นคอกที่ไว้สำหรับเขานอนกลางคืน
ไอเฮาต้องจำเป็นบ่ครับว่าเวลาเอาแพะขึ้นมาเนี่ยต้องแยกหรือว่ามันเข้าเอง
ที่เฮาแยกเพราะว่ายังแม่ลูกอ่อน
อ๋อครับ
เพราะว่าเราบ่ต้องการให้ตัวใหญ่เพื่อมันเบียดมันเหยียบมันชนตัวเด็กน้อยที่จะเพิ่งคลอดจังซี้
มารบกวนเนาะ ครับเพื่อมันจะคลอดจังซี่ป่ะ
เราสิ
ก็คือแยกเขาแยก
เราแยกไว้ก่อน
ครับ
จัก
มีทั้งหมดจะคอกครับในหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคอกเนาะ
จ้ะหาคอกเพราะเราสิมี
แล้วคือเขาเอาคอกเขาคอกน้ำเบิดหรือว่าไปไว้ข้างนอกมีบ่
เราสิเอาเข้าคอกเบิดก่อนแล้วที่เหลือสิอยู่ข้างนอก
อ๋อซุ้มอยู่ข้างนอกก็คือซุ้มตั้งไหนครับ
พวก
ตัวใหญ่แล้ว
แม่ ตัวใหญ่แล้วแล้วก็แม่ที่บ่ทันได้คลอดเราสังเกตว่ามันเริ่มใกล้คลอดเราสิย้ายเข้าในคอกไว้เลยเพราะเวลาบางเทื่อหาฉุกเฉินมันคลอดยามกลางคืนมันก็สิได้หมู่สิบ่เหยียบ
นี่นะครับนี่ก็ลูกชายนะครับเนาะ
ค่ะ
มาอยู่บ้านเขาละ
ซอยเพิ่นเบิด
ก็คือเขาย้ายครอบครัวมาอยู่บ้านเกิดแล้วนะครับเนาะ
ค่ะมาตั้งหลัก
ก็มาตั้งหลักใหม่นะครับเนาะก็ได้เอาทุนที่มีอยู่ไปลงทุนในการซื้อแพะมาเลี้ยงมองคิดจังไดครับคิดว่ามันจะอนาคตเขาจะมีรายได้เนาะเพราะว่า
ก็คิดว่ามันสิเป็นรายได้เสริมของเรา
ครับ
จากที่ เราบ่เป็นผู้เว้าง่ายว่าเราอยากเป็นเกษตรกรยุคใหม่
อ๋อครับ
ที่บ่ต้องไปหวังว่าเฮ็ดนาต้องขายข้าวอย่างเดียวเราต้องมีรายได้เสริมอย่างอื่น
ครับครับ ครับ ก็เป็นแนวคิดเกษตรกรยุคใหม่นะครับแพะนี่เป็นสัตว์เศรษฐกิจนะช่วงนี้เนาะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าก็เป็นอันที่กำลังมาแรงกันอยู่นิยมกันอยู่อันนี้หน้าบีเอ็ม
ค่ะ ผสมในน้ำจ้ะ
ก็คือเอาไว้ยังครับเนี่ย
ผสมในน้ำให้มันกินเพราะว่าเวลามันเหี่ยวมันขับถ่ายกินมันสิได้ลดกลิ่นลง
อ๋อ ก็คือ มาให้พี่น้องมึงนะคือเราต้องผสม EM ก่อนแม่นบ่
จ้ะ
ผสม EM ผสมหลายบ่หยอดบ่หลายบ่
ก็หยดเทื่อละหยดค่ะ
กับผสมน้ำให้แพะกินเนาะ
ค่ะ
เพื่อในการดับกลิ่นของมูลแพะ
รับกิน แม่นจ้ะทั้งมูลทั้งฉี่
อันนี้ก็คือเรามาทำความสะอาดเนาะเวลาปล่อยก็คือมูลแพะก็สามารถเป็นปุ๋ยได้ไหมครับนี่
ค่ะ เป็นได้ค่ะอยู่ข้างล่างก็จะเป็นมูล
นี่ก็มาช่วยพ่อกับแม่เนาะ อยู่ปอใดละ
2
ป.2ก็ เป็นอีกครอบครัว ตัวอย่างอีกครอบครัวนึงนะครับที่โดนพิษเศรษฐกิจของโควิดนะครับแล้วก็ ได้กลับมาอยู่บ้านเกิดมาตั้งหลักใหม่นะเพื่อนก็ได้นำทุนที่มีอยู่นะครับมาลงทุนเพื่ออนาคตก็สิเป็นอาชีพหลักเลยก็ว่าได้อนาคตเพราะว่าเขาอาจจะขยายไปเรื่อยเนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ
ซึ่งตอนนี้ก็เห็นผลแล้วแค่เดือนกว่ากับตอนนี้ก็สามารถเพิ่มเป็นเท่าตัวแล้วแพะเฮา
จ้ะ
เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งแพะข้างล่างแล้วก็สิสอบถามในเรื่องของตลาดว่าราคาเป็นตั้งใดตั้งใดนะครับ เดี๋ยวรอเพิ่นทำความสะอาดข้างบนก่อนเดี๋ยวให้เบิ้งแพะข้างล่างถ่านะครับ นี่สำหรับแพะของเพิ่นนะครับ เป็นพันธุ์บอนะครับ แพะนี่จะมีหลายสายพันธุ์นะครับ แต่ว่าแพะที่เพิ่นเลี้ยงก็เป็นพันธุ์บอเนาะ นี่ครับ มีแม่พันธุ์ครับ เพิ่นเอามาลงทุนไปแม่พันธุ์12ตัวนะครับ กับพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเพิ่นเอาแม่พันธุ์ที่พร้อมคลอดนะครับ เพิ่งตั้งท้องอยู่นะครับ ต้นทุนของแม่พันธุ์ก็แพงนะครับพี่น้องครับ ก็ตัวละเป็นหมื่นนะครับ รวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณ 130,000เนาะพี่น้องเนาะ ลงทุนในครั้งแรกนะครับ สำหรับการเลี้ยงแพะ 12 ตัวนะครับ 13 ตัวรวมพ่อพันธุ์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับต้นทุนในการเลี้ยงครั้งแรกนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ได้เอาทุนที่มีอยู่นะครับ ไปมาลงทุนในจุดนี้นะครับ เพื่ออนาคตมองว่าเป็น อีกช่องทางหนึ่งครับ ในการสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวนะครับ อาหารที่เขาให้แพะกินเนี่ยคือ อาหารหลักก็คือต้นกระถินป่ะครับ
แม่นจ้ะ สองคาบ คาบเช้ากับคาบบ่ายของเรา
ก็คือเขาไปเอามาแล้วก็ปล่อยให้มันกินเองเลย
จ้ะ ฮอดเวลาเราสิกำหนดเวลาเลย
ใครกินแค่สองคาบมาครับ
เพราะว่า คาบแลงเราสิเป็นพวกผสมหัวอาหารให้
อ๋อ คือเป็นเสริมอาหารขึ้นมา
จ้ะ
สร้างโปรตีนขึ้นมาอีก
จ้ะ
แต่ว่ายามมื้อเช้ากับช่วงนี้ก็ช่วงบ่ายๆ 3นี่เนาะ
จ้ะ
ก็ปล่อยให้แพะกิน ต้นกระถินกันก่อนนะครับ
จ้ะ
แล้วหลังจากนั้นก็นี่คือพี่ก็จะไปเตรียมอาหารมาให้มันอีกรอบค่ำอีก
จ้ะ เตรียม
อาหารที่เขาเตรียมคือเป็นพวกอะไรครับ
เป็นหัวอาหารผสม
อ๋อมีพาไปเบิ่งได้ป่ะครับ
บางมื้อก็แล้วแต่เพราะว่าเรามีหญ้าอาจสิบดหญ้าน่ะค่ะ
อ๋อ ก็คือบ่
บดหญ้าเสริม
ก็คือมีหญ้าแน่
เรา จ้ะหญ้าแหน่ต้นกล้วยแหน่ถิ่นที่เรามี
แล้วก็ หมุนเวียนกันนะครับเนาะ
จ้ะ
ก็คือลดต้นทุนไปอีกอย่างหนึ่ง
จ้ะ
ให้ในส่วนของอาหารนะครับ อาหารเสริม
จ้ะ
ก็เลี้ยงง่ายครับเนี่ยบ่ได้เลี้ยงยากปานใด
ก็ง่ายจ้ะ
<laughs>
แต่ว่าเราก็ต้องบอกว่า เราอะหากฐินว่าบางคน
เข้าไปหา ทางไหนครับกฐินเนี่ยน้ำบ้านเฮาเนี่ยหรือป่า
นำบ้านนี่แหละตามถนนเรานี่ล่ะ
อ๋อต่อไปเฮาสิบ่ได้ปลูกเองบ่ครับกฐิน
ก็คิดว่า
<laughs> เพราะว่ากฐิน
ถ้ามีปลูกไว้ก็ดี
กฐินมันเป็น ไม้ที่แบบโตง่ายนะครับแล้วก็หาง่ายเนาะ
จ้ะ
ครับ
จะบอกถ้า
ตีมัน
บางคนที่เขาบ่อยากหากฐินก็มีหญ้าหญ้าเสริมจ้ะ
จะเป็นหญ้าเนาะ
จ้ะส่วนมากจะหญ้าหวาน
แต่ว่าคันเฮาน้ำบ้านเฮาหาได้ก็เอากฐิน
จ้ะ
มันสิกินตัวใดครับ กินใบมันบ่กินยอดมันบ่
อุ๊ยกินเบิด
กินเบิดเลยต้นก็กินบ่ครับ
กินใบ กินยอดกิน
ลำต้นนี่
หมากก็กิน
อ๋อ
แม้กระทั่งเปลือก เปลือกก็แทะกิน
อ๋อนี่ครับ
จ้ะ
มันก็สิกินอาหารก็คือกิน ยอดกฐินแล้วก็ใบกฐินแล้วก็กิ่งเปลือกกินเบิดนะครับ
จ้ะ
กินง่าย <laughs> แล้วก็ค่อยสิมาเสริมอาหารในอีก คือหมุนเวียนกันไปเพราะว่าระหว่างที่หัวอาหารแล้วก็พวกหญ้าเนาะ
จ้ะ
พวกอ้อยพวกหยังผสมกันไป คันผู้ใด อยากเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาเบิ่งได้บ่ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ก็ช่วงก็ว่างช่วงบ่ายๆช่วงแลงสิเนาะ
ค่ะ
ก็ ฝากเบอร์พี่น้องไว้นะครับ เพื่อเพิ่นอยากโทรมาสอบถามข้อมูลในการเริ่มต้นในการเลี้ยงแพะนะครับ ครับ ครับ
063-265-8771ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
พี
ลีลาจ้ะ
่ ลานะครับ บ้านโนนชาตินะครับเจ้าของฟาร์ม
จ้ะ
แพะนะครับบ้านโนนชาติอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูบ้านเฮานะครับอนาคตเพิ่นก็จะมีแพะเนื้อนะครับให้จำหน่ายสู่พี่น้องนะครับ ซึ่งก็จะมีในตลาดของมันนี่เนาะคนที่กินแพะมีอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ในการเลี้ยงแพะนี่ประมาณจักเดือนครับที่ได้ผลผลิตที่ว่าสามารถจำหน่ายได้ ตัวลูกมันเนี่ย
ยังลูกมันนี่3 เดือน4 เดือนถ้าเป็นตัวผู้นี่
คือ
กิโลขายได้เลย
3-4 เดือนคือสามารถสร้างกิโลตัวลูกตัวผู้มันเนาะเป็นแพะเนื้อได้
จ้า จ้า
คือตลาดทุกมื้อนี่กิโลเท่าไหร่ครับ
อยู่ประมาณบ่ต่ำกว่า120จ้ะ
บ่ต่ำกว่า120นะครับเนาะ
120 130อย่างนี้
คือบัดนี้คันตัวแม่เขาอาจจะขุนมันให้เป็นแม่พันธุ์ได้
จ้า
แล้วก็สามารถอัพราคาขึ้นได้
จ้าก็เพื่อมีแบบ ผู้ใดสนใจอะค่ะ
ครับพี่ก็เพิ่งมาเปิดฟาร์มใหม่ได้เดือนกว่า มือใหม่นะครับสำหรับการเลี้ยงแพะเขาก็ได้มาเห็นแล้วครับว่าการลงทุนนะครับอันคิดว่าอนาคตบ่มีขาดทุนแน่นอนครับสำหรับคันเขามีแพะอยู่เพราะว่าก็ยังมีตลาดรองรับอยู่เรื่อยเนาะครับเนาะ
จ้า
อนาคตการนี้เขาขายไปชุดหนึ่งเขาอาจจะได้ทุนคืนมาแล้วนะครับ
จ้า
นี่ก็รอติดตามเรื่อยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆแล้วตอนที่แพะใหญ่แล้วก็สอบถามข้อมูลเรื่อยๆนะครับว่าเป็นจังไดแน่ในการเลี้ยงแพะสำหรับอาชีพเสริมสำหรับของเกษตรกรยุคใหม่สำหรับบ้านเฮานะครับเนาะ ครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ลานะครับ บ้านโนนชาตินะครับฟาร์มแพะบ้านโนนชาตินะครับ ที่ให้เปิดฟาร์มแล้วก็มาขอความรู้จากพี่เพื่อนนะครับ ซึ่ง ทางครอบครัวพี่เพื่อนนะครับ ก็ได้กลับมาอยู่บ้านเกิดนะครับเนื่องจากพิษโควิดนะครับ
แม่น
ก็ได้กลับมาอยู่บ้านเกิดบ้านโนนชาติบ้านเฮานะครับ แล้วก็ได้เอาทุนที่มีอยู่นะครับ มาลงทุนกับฟาร์มแพะตรงนี้ ซึ่งเพิ่นก็มองออกนะครับว่าอนาคต ก็อาจจะเป็นอาชีพหลักก็ได้นะครับ อนาคตทางหลังให้เป็นที่ของเขาเพิ่นเนาะ
จ้า
อาจจะได้พี่น้องอาจจะได้เห็นฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในสวนก็ได้นะครับ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวผมกับสีมาติดตามเรื่อยๆนะครับนะติดตามอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับสำหรับฟาร์มแพะบ้านเฮาเป็นอีกสัตว์เศรษฐกิจชนิดหนึงนะครับที่กำลังมาแรงตอนนี้นะครับสำหรับฟาร์มแพะเลี้ยงดูแลง่ายนะครับ แล้วก็ให้ผลผลิตที่เร็วนะครับเนาะคือตั้งท้องนี่ประมาณจะเดือนครับแพะ
จ้า 5 เดือนค่ะ
5 เดือนตั้งท้อง5 เดือนก็คลอด
ค่ะแล้วผลผลิตก็สามารถบางเทื่อแฝดสองแฝดสาม
อ๋อ
มีแฝดสี่ก็มีนะคะ
แม่พันธุ์นี่เขาสามารถให้ลูกได้ประมาณจะคอกครับเนี่ย
ที่เท่าที่สืบมาก็มี15คอกได้
โอ้โห
ค่ะ
คือเอาง่ายว่าแม่พันธุ์ชุดหนึ่งเนี่ยเขาสามารถอยู่กับเขาได้หลายปีอยู่เนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับลักษณะแพะพันธุ์บอนะครับกับสีมีรูปร่างสวยงามนะครับ
เลือดผสมค่ะ
หนุนครับพ่อพันธุ์ตัวมันตาลมาครับเนี่ยหรือว่าแม่
แม่พันธุ์ค่ะ
อ๋อแม่พันธุ์จะมีสีน้ำตาลด้วยนะครับ
จ้า
นี่ครับพี่น้องครับ
ตัวนี้ เพิ่งคลอดได้อาทิตย์หนึงอ่ะลูก
ใส่ครับลูกมานะ
แจ๊กอุ้มลูกมาลูกอันนั้นน่ะพี่วินไปเอาโคกมาด้วยลูก
ไหน ลูก อ๋อ
เจ๊กกับโคกกับนี่
อันนี้คือลูกตัวสีน้ำตาลมาครับ
จ้า
ได้ออกมาเป็นผสมเนาะผสมสีขาวสวยงามเลยนะพี่น้อง
แฟนซีเลย
นี่ครับ สดได้ออกได้2 ตัวป่ะ
จ้า
โอ้น่ารักจังเลย
สองตัว
<laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับเป็น เลือดผสมนะครับเนี่ย สวยงามนะครับ ออกมาเป็นสีโคกแล้วก็สีขาวผสมกัน สีโคละ
มันไม่ค่อยชินกับคน
ไม่ค่อยชินกับคนเนาะ
แต่พี่สาว
เดี๋ยวมันก็ คุณชินเขาเลี้ยงไปเลี้ยงกับคุณชิน สำหรับของพี่เพื่อนนะครับเพื่อนก็เลี้ยงแบบยืนโล่งนะครับบ่จำเป็นต้องใส่พื้นที่หลายนะครับก็ลองไปปรับใส่เบิ่งครับสำหรับคนที่มีพื้นที่หน่อยก็สามารถเลี้ยงได้กันนะครับเนาะ
ค่ะ
ก็ลองเริ่มต้นเขาอาจจะบ่เอาหลายตัวเขาอาจจะมา4-5ตัวก็ได้มาลองขยายพันธุ์นึงซึ่งแพะเนี่ยเป็นสัตว์ที่ให้ผลผลิตได้เร็วแล้วก็สามารถจำหน่ายได้เร็วซึ่งออกลูกมาเนี่ยก็ประมาณ
ได้ค่ะ
3-4 เดือนเขาก็ได้เริ่มชั่งกิโลขายแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับก็ขอบคุณพี่หลานะครับมื้อนี้ครับที่มาให้โอกาสเยี่ยมชมแล้วก็เปิดฟาร์มให้นะครับซึ่งคันพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับอนาคตอยากได้แพะเนื้อนะครับแล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ลองเขามาเยี่ยมชมแล้วก็มาสอบถามพี่หลาได้นะครับบ้านโนนชาตินะครับตำบลนาด่านอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูบ้านเฮานะครับตามเบอร์ที่ผมได้เอาไว้ให้นะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่หลานะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมก็สิแพะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันเรื่อยๆนะครับสำหรับ ฟาร์มแพะของเฮานะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ